สวัสดีครับผมวันนี้ผมอยู่ที่บลูธารานะครับ เป็น ร้าน เอ่อแนวคาเฟ่ที่อยู่ ที่ใกล้ชิดธรรมชาตินะครับ มี ลำธารลำห้วยให้เราได้เล่นน้ำกัน ตอนนี้ผมอยู่ทางก้าวด้านหน้าเป็นที่จอดรถครับ เดี๋ยวผมจะก้าวไปด้านในไปชมธรรมชาติเลยด้านในกันครับ ด้านนู้นคือทางก้าวกับก้าวมานิดเดียวก็จะเป็นลานจอดรถ ใต้ต้น อันนี้น่าจะเป็นต้นอะไรอ่ะ มันอยู่ไกลๆต้นเปล่าครับ นี่ ก็เดี๋ยวเข้าไปด้านในครับ เราต้องเดินเข้าไป คงไม่มากนะ ผมก็ไม่เคยมาเพิ่งมาครั้งแรกนี่ ดูตารา คาเฟ่แอนด์รีสอร์ทครับ นี่เป็นทางเข้าครับ ธรรมชาติมากลม ร่มรื่น มีตู้น้ำกินข้าวมี ที่เล่นน้ำด้วย นี่คือคาเฟ่ครับ แต่ว่าส่วนมากคนไปนั่งริมลำลำห้วยเพราะว่า บรรยากาศมันเย็นสดชื่น คนก็เยอะอยู่นะวันนี้วันอาทิตย์ นี่ครับมีที่นั่งริมลำธาร มีน้ำตกเล็กๆอยู่ตรงนู้น น้ำใสมากครับ ลงเล่นน้ำได้ ตรงนู้นมีจางด้วยครับ มีจางอยู่เชือกเล่นน้ำ วิวดีมาก นี่ครับมีน้ำตกเล็กๆอยู่ตรงนี้ มีน้ำใสมากเลย เดี๋ยวเดินไปเลยจาง จางเล่นน้ำครับ นี่ครับช้างตัวใหญ่ กำลังเเล่นน้ำ โอ้ เล่นน้ำกับอากาศร้อน ก็มี ผีก็นะควานจางอยู่ข้างๆครับ อืม อากาศโปร่งร้อน โอ้ ก็ สั่งน้ำแตงโมมากินครับ อากาศร้อนๆสั่งแตงโม สดชื่น นี่ อืม บรรยากาศดีมากครับ อากาศร้อนๆมานั่งริมลำธาร ใต้ต้นไม้ร่มรื่นครับผม บลูธาราครับ นั่งกินน้ำแตงโมนะครับริมลำธารนี่ เลยน้ำตกบรรยากาศ ชิลมาก ธรรมชาติ ก็บรรยากาศร่มรื่นมากครับ นี่ผมสั่งน้ำแตงโมมากิน เดี๋ยวผมต้องไปต่อครับ ก็น่าจะไปแถววัดของม่วง นะบลูธาราครับคาเฟ่ บรรยากาศริมลำธารครับลำห้วยมาเล่นน้ำได้โอเคครับเดี๋ยวผมไปกันต่อครับผมสวัสดีครับ